สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้คุยสบายสบายสไตล์สมชายครับ ก็เป็นอันว่า สิบ เมษายน ที่ผ่านมาก็มีการรำลึก วีรชนคนเสื้อแดง ที่โดนล้อมปราบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในเดือนสิบ ในเดือนวันที่ สิบ เมษา แล้วก็รวมถึงเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วีรชนคนเสื้อแดง ตามที่สื่อต่างๆและทุกคนได้รู้กันว่า เก้าสิบเก้า ศพนะครับ แล้วก็มีคดีความทางอาญา ก็มีมาแล้วในรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ แต่ตามที่ได้รับ รู้มาก็คือ มีการส่งให้ปปช ปปชก็โยนไปให้ศาลอาญา เพราะเป็นคดีทางอาญา ทีนี้ทางศาลอาญาก็น่าจะส่งไปให้ ศาลทหาร ศาลทหารก็ปัดตกก็คือยกฟ้องนั่นเองนะครับ ซึ่ง ตามที่ ได้ยินมาก็คือมีการ การสืบเสาะหาและคนที่กระทำนะครับ ก็เป็นอันรู้ๆกันว่าประมาณ ยี่สิบหก ศพ ที่โดนกระทำ จากเสียชีวิตจาก ทหารนะครับ โดยที่ผู้เสียชีวิตนั้นไม่มีเขม่าวดินปืนไม่มีอะไรทั้งสิ้น เอาเป็นว่าสรุป ง่ายๆก็คือก็พิสูจน์ยังไม่จบนั่นเองนะครับ เอาละผมจะเกริ่นเป็นหัวข้อ ให้จะพูดต่อไปข้างหน้าก็คือ การล้อมปราบคนเสื้อแดงเมื่อปี ห้าสาม นะครับ อันนี้เราก็จะมีเห็นว่าตอนนี้มีแดงหลายๆอย่าง แดงแท้ แดงเทียม แดงทักษิณ แดงอิสระ แดงไปกินส้มบ้างนะครับ เอาเป็นว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นการที่คนเสื้อแดงหรือวีรชนคนเสื้อแดงที่ สู้ และถูกล้อมปราบนั้น มันจึงมีเอากันตรงๆให้รู้ ใจความเลยไม่ต้องไปแปลอะไรมากมายนะครับ มันเป็นเหตุให้ ทำให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เพราะว่า รัฐบาลช่วงนั้นหนึ่ง นะครับ ตั้งแต่ปี สี่เก้า แล้วนะครับ ตั้งแต่ ปฏิวัติปี สี่เก้า แล้ว นายกทักษิณ ก็ไม่ได้ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ ทาง รัฐมนตรีต่างประเทศ ที่อยู่เชียงใหม่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ก็ไม่มีการยื่นไปยัง ไอ ซี ซี คือศาลระหว่างประเทศนั่นเองคือไม่ได้ไปเขียนข้อตกลงในการจะสืบสอสืบหาประวัตินั่นเองนั่นแหละครับว่าเกิดมาจากอะไรนะครับเอาเป็นว่า มีการรัฐประหารก็เพราะ ก็เพราะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นแหละนะครับเพราะว่ามันก็เกี่ยวโยงพันมาจนถึงทุกวันนี้ การที่นายใหญ่ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรไม่ได้มางาน รำลึกวีรชนคนเสื้อแดง เมื่อ สิบ เมษายนที่ผ่านมา หรือว่า ระดับหัวหน้าพรรค คุณแพทองธาร หรือว่าแกนนำพรรคทุกๆท่านไม่ได้มา มีส่งตัวแทนรองโฆษกพรรคมา ตัวแทนพรรคเพื่อไทยมาร่วมพิธี นะครับ จุดนี้ผมก็อยากจะพูดตรงๆและก็ให้เข้าใจง่ายๆเลยว่า เรื่อง แดงกับเหลืองนั้นก็คือฝ่าย ฝ่ายหัวนะครับก็คือ ได้พูดคุยตกลงกันแล้วว่า จะ ยอมรับที่จะให้ คล้ายๆว่ามีดิวนั่นแหละครับคือยอมรับด็อกเตอร์ทักษิณและก็ น้องสาวอีกก็น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ มันก็เป็นดิวแหละครับท่านผู้ชมครับมันเป็นดิวแต่ว่า คนเสื้อแดงหรือว่าหลายๆท่านแม้กระทั่ง คนเสื้อสีส้มหรือด้อมส้ม ก็มีการ ใจร้อนนะครับคือว่าไอ้ยุทธศาสตร์นี้ยังไงพรรคเพื่อไทยเขาก็รู้นั่นแหละว่าทำไมคนจึงไปเลือก พรรคก้าวไกลกันอย่างถล่มทลายแม้กระทั่งตอนนี้ผลโพลออกมาก็ นิยมชมชอบพรรคก้าวไกลอยู่อันนี้พรรคเพื่อไทย นายใหญ่และทุกๆคนรู้และก็เข้าใจดีนะครับเพราะว่า คนรุ่นใหม่ อยากจะเปลี่ยน คือเปลี่ยนแปลงประเทศ ในเชิง ปรับโครงสร้าง ของประเทศนั่นเองนะครับ แต่ว่า มันติดปัญหาที่ว่า เมื่อมีการ พรรคเพื่อไทยคือนายใหญ่เจ้าของพรรค ได้พูดคุยกับ กลุ่มอนุรักษ์นิยมเก่า ก็คือกลุ่มสามปอนั่นแหละที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการปราบปราม ล้อมปราบคนเสื้อแดงนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่า นายใหญ่ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเอ่ยไม่มีคำ ในการรำลึกสิบเมษาที่ผ่านมา อันนี้ก็เราก็ต้องเข้าใจละครับ เพราะ ช่วงนี้ มันมีการดิวแล้วก็ คล้ายๆว่าร่วมกันนะครับ ร่วมกันอีกฝ่ายหนึ่งคนเสื้อแดงก็มอง เต็มๆแล้วว่า กลุ่มสามปอนี้ เป็น นายทหารที่ล้อมปราบ คนเสื้อแดงนะครับ แน่นอนที่สุดอันนี้ ยังไงทุกคนก็รู้นายใหญ่ก็รู้พรรคเพื่อไทยก็รู้ ก็ขอให้พี่น้อง ใจเย็นๆนะครับถึงว่าอายุความทาง อาญาจะเหลืออีกหนึ่งปีแต่ว่า มันก็ เมื่อผ่านไปหมดอายุความแต่ว่ามันจะมี สืบหา ข้อมูลใหม่แล้วก็ออกมาตรการหรือว่าแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้มัน ไม่ให้เกิดการรัฐประหารได้นะครับขอให้ทุกคน ใจเย็นๆพรรคเพื่อไทยรู้แล้วก็ยังไงสังเกตไหมครับนายใหญ่ ไปเชียงใหม่ มีรูปหัวใจสีแดงนะครับก็นั่นก็คือว่า ท่าน ยัง อยู่กับคนเสื้อแดงไม่ใช่ว่าให้ลืม ไม่ใช่ว่าอยากจะรีลีสหรือทิ้งคนเสื้อแดงไป เพราะว่า ยังไงที่การเลือกตั้งที่ผ่านมาแม้แต่ทุกวันนี้ ก็ยัง มีการใส่เสื้อแดงแล้วแล้วก็ เอาบุญคุณคนเสื้อแดงที่ต่อสู้กันมา ก็ท่านไม่เคยลืมนะครับอันนี้ เป็น เป็นสิ่งที่ท่านระลึกถึงอยู่เสมอนะครับผมเข้าใจดีคนอย่างดอกเตอร์ทักษิณนะครับ เพราะว่า เราจับมือกับ ระดับหัวนะครับ ถึงจะมีระดับหางหรือว่า กลุ่มที่ไม่เอาระบอบทักษิณจะออกมาต่อต้านแม้แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีการประท้วงอยู่นะครับปักหลักชุมนุมอยู่ แต่ว่าระดับหัว เขาก็ได้พูดคุยแล้วก็เคลียร์กันไว้แล้วนะครับแต่ว่า อย่าลืมว่า คดีของท่านยังอยู่ คดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง จะ อยู่ในดุลพินิจของอัยการสูงสุด วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปีนี้ล่ะครับก็จะมี คำสั่งออกมาจะยังไงนะครับแต่ทุกคน ผม เข้าใจและก็ เห็นใจและก็พรรคเพื่อไทยก็รู้นะครับว่า คนรุ่นใหม่คิดยังไงนะครับคนเสื้อแดงคิดยังไงนะครับแต่ว่า ทุกอย่าง ท่านมองเห็นไหมครับ รัฐบาลทหารพม่านะครับตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถปกครองประเทศได้นะครับ ท่านนายใหญ่เป็นคน นักปฏิรูปและทุกท่านนะครับเมื่อ ผมยังคิด ว่าเมื่อ คนเรานะ ถ้าสภาพตัวเอง แข็งแรง แล้วก็ ในสภาพตัวเองสมมุติว่าเราป่วย เราก็ต้อง ลุ้นให้สุขภาพเราดีเราจึงจะช่วยคนอื่นได้นะครับ การที่จะช่วยคนอื่นได้ก็ต้องช่วยคนใกล้ตัวก่อนนะครับอันนี้เมื่อน้องสาวท่านได้กลับประเทศไทยแล้ว อดีตหัวหน้าพรรค นะครับคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณ นะครับ ส่วน ส่วนตัวแล้วก็ยังไม่รู้ว่าท่านอยากจะกลับหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคนไหนที่อยากจะกลับแน่นอน ท่านพรรคเพื่อไทย มีการพูดคุยโดยเฉพาะคุณจักรภพเพ็ญแขนะครับก็จะเป็นตัว ประสานงานพูดคุยว่าใครต้องการมา กลับประเทศบ้างและมีคดีอะไรบ้างนะครับไอ้เรื่อง พรรคก้าวไกลที่คะแนนนิยมมาแบบว่าแรงนะครับแซงพรรคเพื่อไทยไปอันนี้ทุกคนก็รู้ผมพูดเป็นครั้งที่สองกับน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับ การจะเปลี่ยนประเทศนะครับ เราต้องอ่า ใจเย็นๆ การปฏิรูป ผมเคยออกคลิปไปแล้วว่าการปฏิรูปที่ดีที่สุดก็คือ เขาต้องปฏิรูปตัวเองนะครับ ผมก็ได้พูดไปในคลิปที่แล้วว่า กองทัพ ถ้าจะปฏิรูปกองทัพต้องปฏิรูปตัวเองเท่านั้นนะครับ ทุกๆอย่างไม่มีการยั่งยืนมั่นคงนะครับ ต้องมีการปฏิรูปเพื่อให้มันทันเหตุการณ์ทันบ้านเมืองทันโลกนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมก็ใช่ว่า เป็นคนล้าหลังมากลูกหลานใหญ่โตไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนหนังสือจากยุโรปกันทั้งนั้น การปฏิรูปของเขาเปลี่ยนปรับโครงสร้างประเทศ มันไม่ยากหรอกนะครับขอให้ทุกท่าน ใจเย็นๆโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ผมคนตัวน้อยๆตัวเล็กๆคนนี้ นะครับ ก็เมื่อ ผม พร้อม ผมคิดเสมอว่าทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับเมื่อตัวเองพร้อม แต่ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมก็คือลูกสาวยังไม่จบนั่นเองเหลืออีกปีเดียวนะครับผมก็จะเป็นอิสระ นะครับ ก็เอาผมจะพูดเปรียบเปยเอาตัวเองเป็นหลักนะครับถ้าเรายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราจะไม่ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้เลยนะครับขอให้ทุกท่านคิดอย่างนี้นะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่เอาทุกอย่างให้ให้ผมพูดบ่อยเหลือเกินกับคนรุ่นใหม่ ว่าให้ใจเย็นๆไอ้เรื่อง ดวงการทางการเมืองก็มีทั้ง แฟนคลับเพื่อไทยแฟนคลับพรรคก้าวไกลก็มีการปะทะคารมกัน หลายๆ ทุกๆครั้งที่เห็นนะครับอันนี้ขอให้ดู คนที่ เป็น คนต่อต้านระบอบทักษิณนะครับไอ้เรื่องแดงกับส้มนี้ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านไปดูคนต่อต้านระบอบทักษิณแล้วเราจะรู้ว่า เราจะสู้ ยังไงและเราจะสู้ร่วมกันยังไงนะครับ ความจริง ทุกอย่าง ของ เจ้าของพรรคเพื่อไทยเขาคิดยังไงเขาจะทำยังไง ผมว่า ยังถึงยังไม่ถึงเวลาที่ท่านจะ ออกมา ที่ว่าออกมาแสดงให้เห็นจะจะโดยนิสัยของท่านทุกคนก็รู้ ท่านคิดไวทำไวและปากกับใจตรงกันนะครับแต่ตอนนี้ เมื่อสถานการณ์ยังช่วยน้องสาวไม่ได้นะครับยังช่วยเพื่อนเพื่อน ร่วมอุดมการณ์ แม้กระทั่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในอดีตยังกลับเข้าประเทศไม่ได้นะครับก็ขอให้ใจเย็นๆเมื่อเหตุการณ์ ถึงวันถึงเวลานอทุกท่านก็จะได้เห็น เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชม